เจ๊กะว่าจะเอา1%ไงแล้วก็ขี่ไปควันท่วมอ่ะ
อ๋อพีชีพ
อืม มันระเบิดให้ซะงั้น เกมเมื่อกี้มีคนลงบ้านเกิดด้วย
เออไม่ลง
ลงให้มัน
โอเค
ตรงพิกัดหน่อยนึง
โอเค อืม โอเคถอดซักอะ
เกมที่สองเป็นคู่หูจอมเพียรนะครับวันนี้
เอา ก็ใช่แต่คนมาแล้วเอาไง
คนไหน
เอาไง นะคนที่ลงมานะ
บอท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 ลุยมันเลยเดี๋ยวเจ๊จะวิ่งไปตัดมัน
ลงก่อนเราอีก
วิ่งลัดเลย
บอดจริงป่ะนะ โอเคได้ ไม่รู้บอดจริงหรือเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะ เน็ตหลุดผิดที่
นี่
เดี๋ยว ไม่ใช่บอดแล้วไม่ใช่บอดแล้ว บอดทำไมแม่งเดินอย่างกับคุณวะ
เจ๊ยิงตายแล้วเด้อ
บอดแม่งเดินจากกับคุณโอเค เฮ้ย
ยิงมันหรือยังยิงมันได้ยังเมื่อกี้
ไม่ใช่แล้ว เจอคนเจอคน
เหรอ
ยิงยังไม่ได้เลย ใช่ หายไปเลย
มันมาหาทางเจ้นี่
แต่ต้องเอานี้กัน ใช่มัน มาหามันมาหา ระวังด้วย ขบวน
มันไหนวะ
ผีเข้าสู่มา ขบวนขบวน
หมาไม่ไล่วะ
เชี่ย ผมว่าแล้วทำไมผลแม่งเดินผิดปกติ
ไปไหนไปไหน มันจะช่วยเพื่อนเปล่า
หายไปเลยอะ
มันวาร์ปเหรอ
มันเก็บของแล้วก็เฮ้ยวางแท็บวางแท็บ มันเล่นแท็บเล่นแท็บแป๊บนะ แป๊บนะ แป๊บนะ แป๊บนะเปิดประตูก่อนเออ โอเค
เดี๋ยวเอาหมาล่อกัน
อะไรครับอะไรครับ
<laughs> ตายยัง
จะมาดักตายแล้วตายแล้วมันจะมาดักผม
ไอตัวหนึ่งวิ่งอยู่ตรงเนี้ยใครวะ
โอ้
เอาอยู่ข้างหลังอีกข้างหลังอีกใครน่ะ
โอ้โห เอา
โอ้ย
ไม่รู้ เน็ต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  เน็ต
The safe zone is
เอา
เอามาโดนอีกอะไรของมันวะเนี่ยว่าโดนหมากัด
เอาเข้าไป
โอ้ยดอก
เน็ตเน็ตรั่วอีกอ่ะ
อย่านะน้องนะมีแค่สองคนนะน้องนะ อย่าร่วนนะครับ
เน็ตผมรั่วแล้วเลย รั่วจริงๆฮะ
เพิ่งต้นเกมนะครับ เฮ้ยใครขี่รถ
เน็ตก็เลย เลอะขวางขวางขวาง
อ๋อโอเคเห็นรอยเท้าเมื่อกี้มันวิ่งไปไหนแล้ว ผมวิ่งไปหาเรา
หนึ่งสอง สาม เอา หยิบผิดเจอ อะไรไม่เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ระวังนะมินวิ่งไป หา
The airdrop is coming.
เด็กรั่วจริง แม่งเอ้ ยรั่วว่ะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไอ้คนหนึ่งที่พี่ยิงมันจะฟันดาบเหลว
Airdrop has been delivered.
ฮะ
ยิงกระต่ายแล้วใช่ไหม
อ้าวเดี๋ยว ยิงแล้วยิงแล้ว
มีอะไรให้เก็บมั่ง
ใช่แป๊บ แป๊บแป๊บนึง ดูอินเทอร์เน็ตก่อน โอเคมาละโอเคมาละ
มาแล้ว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 มามันก็มาแล้ว
โอเคดีกว่าอันตะกี้อีก แม่ง
มีอะไรแต่งมั่ง เอาคนละคันเหรอไปสัน เอา <laughs> เจ้ามีตัดสินใจช้าจริงๆ เอายังไง แล้วยิงอะไรเมื่อกี้
ยิงยิงเอาง่ายล้อติดล้อ
อ๋อ
The airdrop is coming.
รางรถไฟมรณะ
อืม
อู้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไปเลย
เฮ้ยมึงยิงเฮาโบส
ไปไป
เราต้องไปคันเดียวกันแล้ว
เออ
เอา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 เออ
เออเจอรถสปอร์ตแล้ว มา มา
เจ๊ขับดีกว่ามา เอา
เฮ้ย ขับทีนี้มีสยองอ่ะ
นั่นนั่นเบรกไปอีกแล้ว
เบรกเบรกเบรก
มันไม่มีอะไรวะมันยิงกันตายยังไง แล้วเจ้าจะไปไหนเนี่ยใส่นั่นแหละเออ สวัสดีครับกรีน ไปไหนไปหาโหลดเอาเหรอมีคนเก็บแล้วอ่ะ
ใช่เฮ้ย เก็บกันเอ้ย
เอื้อเอื้อเอาอะไรไปบัดกับรถบรรทุกครับ เอาเอา สิไปใส่นี่
ขับกลับปะ
สิไปใส่ดิ
มันต้องเอาอะ อย่าไล่จุดหมาย ไล่จุดหมายจริงๆ
เดี๋ยวลูกเขียวกำลังหล่น เฮ้ยมีคนเหรอ มีคนว่ะ คนวิ่งอยู่ สันเขา เดี๋ยวโตจะไปใส่ไปทำแม่ครับป๊อไปทำแม่จะไปยิ่ง จะบอกว่าเน็ตหลุด ยังไงยังไงยังไง ไปลุยมันไป โอ้มันยิงเราอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย เฮ้ย จะบอกว่าเน็ตหลุดเหรอหรือยังไงไม่เข้าใจ
เอาไม่ยิง เน็ตรั่ว